ลางครั้งลางทีคนเราอย่าแหลงที่ภายนอกนะเธอ อาจจะผิดพลาดได้นะเธอ ถ้าแลแต่ภายนอกกัน คือวันนี้แหละลูกที่ครูได้แหลงวันนี้ แหลงแต่ว่าเลย ครูไปซื้อโทรศัพท์ ไปในห้างกันเธอ เดินห้างเรียบนี่ แต่ว่าครูก็จะใส่ชุดกีฬาตามภาษาครูเลยเธอว่า แล้วเดินไปซื้อโทรศัพท์ที่ร้านนั้น ครูไม่บอกว่าร้านไหนนะเธอ เดี๋ยวเขาอีฟ้องเอา ครูก็เลยไปร้านนั้น ทีนี้พนักงานเลยเธอ พอครูเดินเข้าไปในร้าน พนักงานแลวันนี้ แลหล่อจากแบตหัวลงหัวแม่ตีนเลยนี่เธอว่า แลครูตาเกี้ยมเกี้ยมเกี้ยม ครูนึกในใจว่าผิดอะไรวะ หรือว่าครูไม่ใส่เกงในมาที ก็ไม่ใช่เธอ ครูใส่มาครบ ทีนี้ก็ยืนแลยืนแล ไอ้เราก็กดดันนั้นเธอว่า เก็บว่าอีซื้อโทรศัพท์ไปเสร็จแล้วเก็บหลบสักที ทีนี้ครูก็ไปเลือก ยืนเลือกโทรศัพท์ เลือกได้เดียวใจ พนักงานคนนั้นเลยเธอ เดินมาถึงถามว่า พี่ ดูโทรศัพท์หรือคะ บอกว่าใช่ มาแลโทรศัพท์ พอดีว่าโทรศัพท์เครื่องเก่ามันเหลินได้แล้ว เหลินน้ำเลยนี่เธอ เหลินพ้นเลย ตอนนั้นครูไปแลไตรเลย แต่ไม่เกี่ยวเรื่องแลไตรหรอก แหลงเรื่องนี้ดีกว่า แล้วทีนี้ก็ถามว่าจะแลโทรศัพท์เหรอคะ บอกว่าใช่ แล้วก็ถามว่า พี่ ว่าทำไม พี่เป็นคนใช้ไหม แลเถอะ ดูถูกเราเธอ หาว่าเราเป็นคนใช้เธอแลเถอะ แล้วเราแต่งตัวไปพันนั้นน่ะ ถึงว่าร่างกายเราอาจจะดูจนคล้ายๆ คนจนนั้นเธอนะ แต่จริง ๆ แล้วอะ เราไม่คล้ายหรอกคนจนอะ เราจนจริง แต่ว่าอยู่ๆ มาแหลงดูถูกว่าเราเป็นคนใช้อะ มันไม่ใช่อะเธอ คนยุคนี้อะเธอระวังนะ ชอบดูถูกคน ไปซื้อโทรศัพท์ หาว่าเราเป็นคนใช้ เธอแล